เนี่ยครับตอนนี้ก็คือพื้นที่บริเวณสัญญาที่3-4ตรงนี้นะครับเริ่มมีการเพิ่มคันดินเพิ่มแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราก็กำลังจะอัปเดตนะครับความก้าวหน้าของตัวสัญญาที่3-4นะครับช่วงที่2นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงจากโคกสะอาดนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ตัวสถานี คลองไผ่เลยครับก็เลยคลองไผ่ไปอีกครับผมเลยไปถึงอุโมงค์ลำตะคองเลยครับเนี่ยครับช่วงบริเวณนี้ตอนนี้ก็ เริ่มทำคันดินแล้วก็ใส่ดินให้เต็มนะครับเพื่อให้ได้ระดับแนวกับ ทางยกระดับตรงนี้นะครับโอเคครับผมหลังจากนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ ทางยกระดับแล้วนะครับผมซึ่งจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานี CQ นะครับ ความคืบหน้าในช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือเขามีการวางสแปนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แล้วก็กำลังทยอยใส่ barrier นะครับรู้สึกว่า barrier ก็จะใส่เสร็จไป เกือบจะหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็นั่งร้านใต้เสาตอนนี้ก็กำลังดำเนินการใส่อยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ใส่โครงเหล็กไปแล้วนะครับเหลือแค่ตัวแผ่นรองข้างล่างนะครับ ที่จะต้องใส่นะครับแล้วก็ จะเหลือตัว รั้วสีขาวข้างบนนะครับที่จะต้องดำเนินการใส่อยู่นะครับเนี่ยครับ รู้สึกว่า ตัวสัญญานี้ในช่วงที่จะเดินทางเข้าสู่สถานีสีคิ้วเนี่ย ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างมากพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกท่าน ช่วงจากจุดเริ่มต้นสัญญานะครับจุดที่2นะครับที่ต่อจาก 2-1 มานะครับผมมาถึงตรงบริเวณสถานีสีคิ้วนะครับก็คิดเป็นระยะทางเกือบ2 กิโลเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่ บริเวณสถานีสีคิ้วแล้วครับตอนนี้ก็มีการต่อสแปนพอถ้านับระยะมาถึงตรงนี้ก็ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คือสแปนของเราอะไปได้ไกลแล้วครับนู่นเลยครับอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับตรงบริเวณตรงนี้ก็ทยอยใส่ barrier นะครับแล้วก็นั่งร้านใต้เสานะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็กำลังทำโครงเหล็ก เพื่อทำนั่งร้านใต้เสานะครับกับทำ barrier ข้างบนนะครับเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีรั้วสีขาวตามมานะครับก็ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เท่าที่ไปดูอัปเดตความคืบหน้าของช่วงเวลานี้นะครับผมก็ตัวสัญญาตัวนี้นะครับ ก็จะรวมทั้ง สัญญาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณ 77% แล้วนะครับแต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ 78-79% แล้วนะครับผมว่าน่าจะ 80 แล้วแหละ นะครับเพราะว่าคลิปของผมเนี่ย จะช้ากว่าเวลาปัจจุบันประมาณ 10 วันโดยประมาณนะครับ ประมาณ 7-10 วันนี่แหละครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นล่าสุดที่เขาเริ่มทำได้ก็ น่าจะประมาณ 79-80% แล้วครับผม เท่าที่ไล่เช็คความยาวของสแปนนะครับผมจากจุดเริ่มต้นสัญญาที่ต่อกับ 2-1 มานะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะนับรวมกันได้ประมาณ95 สแปนนะครับแล้วก็สแปนที่96กำลังทำการต่ออยู่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ สำหรับเสาตอม่อบริเวณออกจากสถานีสีคิ้วมานะครับแต่ก่อนก็คือยังเหลือข้อสุดท้ายที่ยังหล่อไม่เสร็จนะครับอยากจะบอกว่าณเวลานี้นะครับ ช่วงวันที่14สิงหาที่ผมไปถ่ายมานะครับตอนนี้ก็คือเสา ตอม่อนะครับที่เป็นเสาเดี่ยวนะครับทุกท่านนะครับหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับ ก็คือหลังจากนี้ก็คือรอสเปนนะครับต่อมาเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็น ความคืบหน้าของช่วงเดือนสิงหานะครับสำหรับเสาเดี่ยวนะครับก็คงจะเหลือแค่เสาคู่ บริเวณนี้นะครับที่ยัง ทำการหล่อไม่เสร็จนะครับ สำหรับความคืบหน้าของเสาคู่ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด7เสานะครับตอนนี้ก็หล่อไปแล้วทั้งหมด4เสานะครับยังคงเหลืออีก3เสานะครับที่กำลังดำเนินการอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้านะครับของตัวเสาที่ หล่อแบบคานยื่นสมดุลนะครับว่าตอนนี้นะครับเขามีความก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ทุกท่านดูนะครับตอนนี้กำลังจะถึงนะครับ ที่จะเป็นเสาใหญ่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังจะบรรจบกันแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็จะบรรจบกันแล้วครับสำหรับเสาที่เป็น เสาใหญ่นะครับหล่อแบบคานยื่นสมดุลนะครับซึ่งข้ามถนนหมายเลข201นะครับถนนสีคิ้วเชียงคานนะครับ โอเคนะครับเราเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับเราก็ข้ามถนนสีคิ้วเชียงคานมาแล้วครับ พอมาถึงช่วงนี้นะครับตรงบริเวณนี้นะครับหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับพอเลยถนน201แล้วนะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะทำการเดินทางเพื่อเข้าสู่ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับช่วงที่จะเดินทางไปสถานีหนองขุ่นเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับก็มีการ วางสแปนเสร็จเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าน่าจะติดรั้วสีขาวแล้วครับข้างบนนะครับเนี่ยครับถือว่ามีความคืบหน้านะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าจุดหนองน้ำขุ่นเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของตัวสำนักงานของ3-4ด้วยนะครับเขาก็น่าจะเริ่มต้นจากจุดนี้ก่อนนะครับมันเลยทำให้ช่วง หนองน้ำขุ่นเนี่ยครับเป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากสุดนะครับทั้งช่วงที่มาทางสีคิ้วนะครับแล้วก็ช่วงที่เดินทางไปแถวบ้านใหม่สำโรงนะครับเนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีหนองน้ำขุ่นแล้วนะครับทุกท่านตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนติดรั้วสีขาวแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับจะเห็นว่ามีรั้วสีขาวติดข้างบน เยอะแล้วครับเนี่ยครับสถานีน้ำขุ่นอยู่ตรงนี้ครับผมหนองน้ำขุ่นนะครับเห็นไหมครับอยู่ตรง ที่มี ตรงที่ทำซีเมนต์นะครับที่เป็นสีขาวฟ้านะครับตรงนี้แหละครับ ก็เป็นจุดที่ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นอยู่นะครับเนี่ยครับแล้วก็สำนักงาน ของการก่อสร้างที่3-4นะครับก็อยู่ที่หนองน้ำขุ่นเหมือนกันนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่สถานีหนองน้ำขุ่นแล้วครับ เราจะออกเดินทางจากสถานีหนองน้ำขุ่นไปแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับจะทำการลดระดับลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับแล้วก็จะตรงเข้าสู่ตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงนะครับผมจะเห็นว่าความคืบหน้า ช่วงออกจากสถานีหนองขุ่นนะครับเหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลยไหมครับเนี่ยครับ ก็คือตอนนี้ก็คือใส่รั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ขั้นตอน ทำนั่งร้านใต้เสานะครับแค่นี้เองนะครับผมก็คือ ถ้าทำนั่งร้านใต้เสาตรงบริเวณนี้เสร็จก็คือจบแล้วครับเนี่ยครับเผลอๆอาจจะเสร็จแล้วนะเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเขาก็ ทำมาถึงขั้นนี้แล้วครับพอถึงตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับเส้นทางก็จะลดระดับลงนะครับเป็นทางระดับดินแล้วครับเห็นไหมครับ พอมาขี่มาถึงตรงนี้ทีไรนะครับให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ทะเลจริงๆครับทุกท่านเห็นไหมครับมีต้นมะพร้าวแล้วก็เป็นเวิ้งอารมณ์เหมือน เวิ้งที่ใกล้จะถึงทะเลครับเนี่ยครับ แล้วก็ความคืบหน้าของบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนกำลังติดรั้วสีเขียวแล้วครับ ส่วนคันทางนะครับก็มีการใส่ชั้นหินชั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับแล้วก็การทำไหลทางก็ทำเสร็จแล้วครับ ก็เหลือแค่การติดรั้วนะครับแล้วก็การปลูกต้นหญ้านะครับบริเวณ พื้นดินที่มันเป็นจุดลาดเอียงตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะให้หญ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็ เพื่อลดการ ชะล้างทำลายหน้าดินนะครับเวลาฝนตกลงมานะครับเนี่ยครับ ก็เหลือแค่ทำรีเทนเนอร์บริเวณนี้นะครับแล้วก็เติมรั้วให้เสร็จนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับเกือบจะ 100% นะครับสำหรับช่วงเส้นทางตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนกันยายนนะครับตรงบริเวณนี้ก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับทุกท่านนะครับเห็นไหมครับมันเกือบจะ 100% แล้วนะสำหรับผมเนี่ยครับ เพราะว่ามีรั้วสีเขียวนะครับมีการ ใส่ชั้นหินชั้นที่5แล้วนะครับมีการใส่รีเทนเนอร์นะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทยอยปลูกหญ้านะครับบริเวณ ตรงที่มันเป็นพื้นชั้นดินตรงที่ลาดชันตรงนี้ครับ ก็คือถ้าใส่เรียบร้อยแล้วก็คืองานโยธาเข้าใจว่า น่าจะ เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณ 100% แล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาก็ เหลือช่องว่างแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับมาเสริมทำใส่นิดหน่อยก็น่าจะเสร็จนะครับเห็นไหมครับ สำหรับนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงนะครับสำหรับเครนสีเหลืองตรงนั้นนะครับ ก็มีไว้นะครับสำหรับ ยกตัว segment นะครับใส่รถบรรทุกนะครับเพื่อให้รถบรรทุกเนี่ย เคลื่อนที่นะครับไปยังจุดที่เป็นการก่อสร้างทางยกระดับนะครับของตัวสัญญาที่ 3-4 นะครับซึ่ง segment นะครับก็จะถูก เคลื่อนย้ายมาทางรถไฟนะครับ มาจากวิหารแดงนะครับเพื่อมาลงที่ ตรงบริเวณนี้นะครับตรงสถานีบ้านใหม่สำโรงตรงนี้นะครับเข้าใจว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแหละครับ ที่จะ สร้างนะครับเพราะว่ามันจะต้องทำการเคลื่อนย้าย segment มาจนครบก่อนนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ จนกว่าทุกๆจุดของ3-4เสร็จนะครับตรงนี้ก็ถึงจะเป็นจุดก่อสร้างจุดสุดท้ายนะครับซึ่งตรงนี้เขาจะสร้างเป็นทางระดับดินครับทุกท่าน จุดที่ออกจากบ้านใหม่สำโรงไปนะครับหลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเริ่ม ยกระดับขึ้นนะครับเป็นทางยกระดับนะครับผมหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับบริเวณที่อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ ช่วงบริเวณที่เริ่มยกระดับนะครับออกมาจากตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงนะครับตอนนี้ความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับทุกท่าน ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ ใส่รั้วสีขาวข้างบนแล้วครับแล้วก็การทำนั่งร้านใต้เสาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัว รั้วสีขาวตอนนี้ก็ต่อไปเยอะแล้วครับเห็นไหมครับเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนั่งร้านใต้เสานะครับตอนนี้ก็คือเหลือแค่ขั้นตอนการนำแผ่นพื้นมาใส่นะครับเห็นไหมครับมีการใส่โครงเหล็กเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวรั้วสีขาวข้างบนตอนนี้นะครับเห็นไหมครับเหลือจุดแหว่งแค่ไม่เยอะแล้วครับทุกท่าน นะครับถ้าเขานำมาต่อใส่เรียบร้อยก็น่าจะ เสร็จเรียบร้อยนะครับถือว่ามีความคืบหน้า ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับจริงๆมีความคืบหน้ามาเยอะตั้งแต่นู่นเลยครับ ตัวหนองน้ำขุ่นมาแล้วครับมาจนถึง บริเวณตรงนี้เลยครับตรงตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงเลยครับผมเนี่ยครับ สำหรับผมนี่ถือว่ามีความคืบหน้ามากเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือ ช่วงที่เรากำลังผ่านตรงนี้ครับเห็นไหมครับข้างบนนี่ใส่รั้วสีขาวเต็มแล้วครับ มันเหลือช่วงแหว่งแค่ช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วก็เหลือแค่ นั่งร้านใต้เสาเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ได้ใส่แผ่น พื้นนะครับ ส่วนรั้วข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับช่วงหลังจากนี้ จะสังเกตเห็นว่านะครับช่วงหลังจากนี้อีกประมาณ400เมตรนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเริ่มมีลักษณะ โค้งแล้วครับเนี่ยครับ เพราะว่านะครับช่วงนี้นะครับโค้งของรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟความเร็วสูงนะครับไม่ได้ระดับกันเลยครับ เลยจะทำให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะต้องทำการปรับ โค้งนะครับเนี่ยครับเลยทำให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยตรงเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ส่วนรถไฟทางไกลก็จะวิ่งอยู่ในเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเลยทำให้ ทั้งสองเส้นทางนี้ครับไม่ขนานกันประมาณ1กิโลนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะกลับมาขนานกันอีก ตรงจุดที่จะเดินทางเข้าสู่สถานีลาดบัวขาวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงแยกออกไปตรงที่เราเห็นตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนตรงนั้นตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการวางสแปนนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นลันเชอร์นะครับ สีแดงๆตรงนู้นนะครับอยู่ไกลๆนะครับตอนนี้ก็ไล่วางสแปนจนถึงนู้นแล้วครับเห็นไหมครับ ก็คือจุดที่เขากำลังไล่วางสแปนอยู่นะครับเดี๋ยวเส้นทางรถไฟ ทางไกลเนี่ยก็จะกลับมาขนานนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้ครับเส้นทางรถไฟทางไกลกับรถไฟความเร็วสูงก็จะมาขนานกันแล้วครับผม ถ้าคิดระยะห่างก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าโค้งมันไม่ได้ระดับนะครับรถไฟความเร็วสูงใช้ความเร็วเยอะกว่านะครับ เส้นทางก็ต้องอารมณ์เหมือนต้องเกือบตรงประมาณนี้ครับ เนี่ยครับผมพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับตัวเส้นทาง รถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางไกลนะครับก็กลับมาขนานกันอีกรอบแล้วนะครับผม ตรงที่กำลังจะขนานนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่สถานีลาดบัวขาวนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับจะยังมีเสาที่ยังไม่หล่อข้อสุดท้าย ประมาณอีก10ตัวนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับตอนนี้เห็นมีมาขึ้นนั่งร้านประมาณแค่ตัวเดียวนะครับ ผมว่าที่เขายังไม่เร่งนะครับเพราะเขาก็คงคำนวณดูแล้วนะครับว่าจุดนี้นะครับ ก็คือคงต้องใช้เวลาอีกประมาณนานอยู่หลายเดือนนะครับกว่าจะ ลันเชอร์จะมาถึงตรงนี้นะครับเขาก็เลย ไม่ค่อยได้เร่งรีบเท่าไหร่นะครับก็คือเอาแรงงานไปทำตรงจุดอื่นก่อนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าเขายังไม่ได้เอาตัวผู้รับเหมานะครับเข้ามาลุมตรงนี้นะครับถ้านำมาลุมก็น่าจะไม่นานนะครับประมาณ เดือนกว่าๆก็น่าจะเสร็จนะครับหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผม เนี่ยครับตอนนี้เดินทางเข้าสู่สถานีลาดบัวขาวแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ตัวสถานีลาดบัวขาวก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับซึ่งตอนนี้เราถ่ายด้านขวามืออยู่นะครับก็มองไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับออกจากสถานีลาดบัวขาวแล้วครับตรงบริเวณด้านข้างเสาตรงนั้นก็เป็นแคมป์คนงานนะครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณข้างหน้าของเรานะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นเสาใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นตัวสะพาน ข้ามถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งจะสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการแค่ถึงประมาณนี้อยู่นะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะมีเสาใหญ่ทั้งหมด4เสานะครับ เพื่อทำการรองรับน้ำหนักของตัวคานทางวิ่งนะครับ ที่จะ ทำยกข้ามตัว สะพานมอเตอร์เวย์นะครับ ถนนหมายเลข6นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ พอเลยมอเตอร์เวย์มาแล้วนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์มาแล้วนะครับกำลังจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีคลองไผ่นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนของการวาง span เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับตอนนี้ launcher นี่อยู่ตรง ไกลๆตรงนู้นเลยครับ ผมเกือบจะ เข้าถึงตอม่อคู่แล้วนะครับ น่าจะอีกไม่หลายตัวนะครับ ก็จะเดินทางเข้า เชื่อมกับตอม่อคู่นะครับ ที่สร้างไว้สำหรับเบี่ยงโค้งนะครับ เพื่อเข้าไปในหมู่บ้านของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้นะครับสแปนตรงช่วงบริเวณจากมอเตอร์เวย์มาถึง ตรงบริเวณข้างหน้านะครับ ก็ต่อได้แล้วทั้งหมดนะครับ 45 สแปนนะครับ ซึ่งสแปนตัวที่ 46 กำลังจะขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบความคืบหน้าจากช่วง ต้นเดือนนะครับ ที่ผมมาถ่ายนะครับ ช่วงวันที่1นะครับ มาถึงตรงบริเวณนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้ามา ประมาณ2 สแปนแล้วครับเนี่ยครับกำลังดำเนินการต่ออยู่นะครับเนี่ยครับ ถ้าคิดเป็นระยะทางก็ประมาณ 1,400 เมตรแล้วครับ ตอนนี้นะครับก็เหลืออีกแค่4เสาเท่านั้นเองนะครับ ก็จะทำการ เชื่อมเข้ากับตัวต่อหม้อคู่ที่เรากำลังมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าใกล้เดินทางมาถึงคลองไผ่แล้วครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพ มุมสูงกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ เส้นทางที่จะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านของคลองไผ่นะครับ ตอนนี้เขาดำเนินการอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการหล่อเสาอยู่นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนช่วงนี้ก็คือยังทำ footing อยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับ ก็มีความคืบหน้านะครับ สลับกันไปนะครับ มีทั้งหล่อเสาแล้วก็ ทำ footing นะครับ ผมเนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นทางระดับดินนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลยครับทุกท่านนะครับ น่าจะประมาณกิโลนึงนะครับ โดยประมาณนะครับ กิโลกว่าๆนั่นแหละไม่น่าจะกิโลนึงหรอกครับ เนี่ยครับ ก็จะยาวมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นทางยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำการข้ามทางรถไฟตรงบริเวณนี้ครับผมเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตรงเข้าสู่ที่ตัวอุโมงค์ลำตะคองนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางแอดเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ